ตอนที่ 1613 เมื่อมองออกไปทางชายชราที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ฟุต หลินเทียนก็ได้แต่กัดฟันเอาไว้แน่น เพราะว่าชายชราผู้นี้เป็นตัวหายนะเลยก็ว่าได้ ถึงขั้นชักนำกองกำลังสัตว์ร้ายมากมาย พุ่งเข้ามาหาเขา จนทำให้เขาต้องกระโดดลงจากหน้าผา เพื่อหนีจากโชคร้ายนั่น ท่านเป็นผู้บ่มเพาะงั้นหรือ หลินเทียนได้ฝืนระงับโทสะที่อยากจะทุบตีอีกฝ่ายเอาไว้ พร้อมกับกล่าวถามออกมา ชายชราได้หันมองไปทางหลินเทียนและกล่าวว่า เจ้าอาศัยอยู่ในกรงที่ผุพังเหล่านี้ แต่กลับรู้ถึงเรื่องราวของผู้ฝึกตน เจ้าเองก็เป็นผู้ฝึกตนเช่นกัน เขาตอบไม่ตรงคำถามที่หลินเทียนต้องการ แต่ความหมายจากคำพูดของอีกฝ่ายก็ค่อนข้างชัดเจน ตามที่หลินเทียนคาดเดาว่าอีกฝ่ายต้องเป็นผู้ฝึกตน ซึ่งเรื่องนี้หลินเทียนก็สามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณ แล้วท่านลงมายังโลกใบนี้ได้ยังไง หลินเทียนได้กล่าวถามออกไป ข้าถูกไอ้แก่สองคนจับยัดเข้ามา ชายชราได้แต่กัดฟันเอาไว้แน่น ขณะที่กล่าวตอบ หลินเทียนได้แต่หัวเราะสาปแช่งอยู่ภายในใจ สมควรโดนแล้ว แล้วเจ้าล่ะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ชายชราได้เอ่ยถามหลินเทียน มันไม่ใช่ธุระอะไรของท่าน หลินเทียนได้กล่าวตอบออกไป ชายชราได้แต่อ้าปากค้าง มองออกไปทางหลินเทียนด้วยคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน ก่อนที่หลินเทียนจะเอียงศีรษะมองออกไปทางชายชรา แล้วยืนขึ้นพร้อมกับปัดฝุ่นออกเล็กน้อย ก่อนจะมองออกไปรอบๆ แล้วเดินไกลออกไป บ้านของเขาที่ถูกสร้างขึ้นในโลกแห่งนี้ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ เขาสามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณเพียงแค่มองออกไปไม่กี่ครั้ง เจ้าหนู เจ้ากำลังจะไปที่ไหนงั้นหรือ ชายชราได้เอ่ยถามอีกครั้ง ซึ่งหลินเทียนก็ไม่ได้สนใจอีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะเดินตรงออกไปยังทิศทางที่เขากำหนดเอาไว้ จากนั้นอีกประมาณ3 ชั่วโมง เขาก็ข้ามภูเขาขนาดใหญ่หลายลูก และกลับมายังบ้านพักของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ บูยี่ที่อยู่ภายในบ้าน หลังจากที่เห็นหลินเทียนกลับมาพร้อมกับบาดแผลบนร่างกาย นางจึงได้เอ่ยถามขึ้น ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่ไปเจอตัวโชคร้ายเข้าน่ะ เลยทำให้ข้าต้องกระโดดหน้าผาเพื่อหนีโชคร้ายนั้น หลินเทียนได้แต่หัวเราะออกมาเบาๆขณะกล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้น บูยี่ก็ไม่ได้เซ้าซี้ถามอีก และในตอนพลบค่ำของวันนั้นกลิ่นหอมอ่อนๆก็โชยออกมา ซึ่งหลินเทียนได้ทำอาหารบางอย่างจัดวางไว้บนโต๊ะกลมไม้หน้าบ้าน โต๊ะไม้ทรงกลมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยหลินเทียน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาและหวูยี่กำลังจะรับประทานอาหารกัน น่ะ นี่มัน เสียงอันคุ้นเคยพลันดังขึ้น ชายชราที่แต่งตัวสกปรกได้ก้าวเดินออกมา พร้อมกับจ้องมองไปยังอาหารของหลินเทียนที่วางอยู่โต๊ะไม้ทรงกลม นั่นจึงทำให้ดวงตาของเขาถึงกับเป็นประกายออกมา และร่างกายของเขาก็ถึงกับสั่นไหวเล็กน้อยราวกับว่าเขาได้พบกับสมบัติล้ำค่าที่หล่นลงมาจากสวรรค์ เป็นเจ้า เจ้ามาได้ยังไง หลินเทียนได้แต่กัดฟันแน่น ไอ้แก่นี่นำพาความโชคร้ายก่อนหน้านี้มาหาเขา แถมยังตามเขามาถึงที่นี่ นั่นจึงทำให้หูยี่จ้องมองออกไปยังชายชราที่แต่งตัวสกปรกผู้นี้ ที่จู่ๆก็วิ่งเข้ามา ก่อนจะหันมาออกไปทางหลินเทียน ซึ่งนั่นก็ทำให้นางรู้ได้ในทันที ว่าชายชราผู้นี้คือตัวโชคร้ายที่หลินเทียนพูดถึงก่อนหน้านี้ ถัดจากนั้นหลังจากที่ชายชราก้าวเดินมาถึงโต๊ะไม้ทรงกลม มือของเขาก็ได้ขยับอย่างรวดเร็ว พร้อมกับคว้าตะเกียบไม้ของหลินเทียน แล้วคีบอาหารที่ปรุงสุกอยู่บนโต๊ะเข้าใส่ปาก ก่อนจะเคี้ยวและกลืนลงไป นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่หยุดชะงักอยู่ชั่วครู่ พร้อมกับร่างของอีกฝ่ายที่สั่นสะท้าน ซึ่งมันมาพร้อมกับความตื่นเต้น และความเศร้าถึงขีดสุด ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมา ไอ้แก่สองตัวนั่น มันจับข้ายัดเข้ามาในกรงขังนี่ทำให้ข้าต้องกินเนื้อไก่ป่าอยู่นับแสนปี เคี้ยวรากหญ้าและเปลือกไม้อยู่นับแสนปี และยังต้องเคี้ยวดอกไม้ใบหญ้าอยู่นับแสนปี แต่ในที่สุดข้าก็ได้ลิ้มรสอาหารสักที หลินเทียนได้แต่หมดคำพูดไปในทันที เดิมทีเขาต้องการจะจัดการกับชายชราคนนี้ทันที แต่หลังจากที่ได้ฟังคำพูดคร่ำครวญของอีกฝ่ายในเวลานี้ เขาก็ถึงกับพูดไม่ออก เพราะว่าตาแก่นี่ถูกผนึกอยู่ในโลกนี้มากี่ปีแล้วกันนะ จากน้ำเสียงของอีกฝ่าย หลายปีที่ถูกผนึกอยู่ในโลกใบนี้ มันช่างดูน่าสังเวชอย่างไรที่เปรียบ และในเวลาเดียวกัน ขณะที่เขาคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้ ชายชราที่แต่งตัวสกปรกก็ได้ขยับตัวอย่างรวดเร็ว ก่อนจะคว้าออกไปอีก 2-3 ครั้ง แล้วกวาดอาหารบนจานจนเกลี้ยง จากนั้นก็เอียงศีรษะมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เป็นประกาย ยังมีอีกหรือไม่ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้ว พร้อมกับใบหน้าที่เปลี่ยนไป ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปรอบๆ และหยิบมีดล่าสัตว์ออกมาจากในบ้าน ไอ้หนู เจ้าอย่าใจร้อน สุภาพบุรุษเขาขยับปากไม่ขยับมือ ชายชราที่แต่งตัวมอมแมม ได้เคลื่อนไหวออกไปอย่างรวดเร็วราวกับสายลมที่ล่องลอย นั่นจึงทำให้หลินเทียนวางมีดลง และไม่ได้ไล่ตามอีกฝ่ายไป และเพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปแล้วอีก3 ปี ในช่วงเวลา3 ปีนี้ หลินเทียนยังคงมองหาวิธีที่จะออกไปจากโลกใบนี้ แต่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปก็คือ มีคนเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน นั่นคือชายที่แต่งตัวมอมแมม คอยติดตามอยู่ข้างเขาเสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับไปทำอาหาร อีกฝ่ายก็จะปรากฏตัวออกมา นั่นจึงทำให้ในตอนแรก เขาคิดที่จะจัดการกับอีกฝ่าย แต่มันก็หมดหนทาง เพราะอีกฝ่ายเองก็ไร้ยางอายเกินไป ทำให้เขาถึงกับหมดคำพูด ซึ่งเขาก็ไม่เคยถามชื่อแซ่ของอีกฝ่าย แต่กลับเรียกอีกฝ่ายว่าย่าจกเฒ่า เขารู้สึกว่าชื่อนี้เหมาะสมกับตาแก่นี่ เจ้าติดอยู่ในโลกนี้มานานแล้ว เจ้าไม่พบเงื่อนไข หรือว่าวิธีที่จะออกไปจากโลกใบนี้เลยงั้นหรือ ในวันนี้ช่วงเวลาพลบค่ำที่โต๊ะไม้นอกบ้าน หลินเทียนได้กล่าวถามชายชรา ไม่ ชายแก่ได้แต่ส่ายศีรษะ พร้อมกับมองออกไปทางหลินเทียนและกล่าวว่า ไม่ใช่ว่าข้ากำลังทำลายความหวังของเจ้าอยู่นะ เจ้าหนู การที่จะออกไปจากโลกใบนี้ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะตอนที่ข้าถูกส่งมาที่นี่ครั้งแรก ข้าก็เหมือนกับเจ้า ข้าค้นหาทางออกไปจากโลกใบนี้อยู่นับหมื่นปี แต่น่าเสียดายที่ไม่ว่าข้าจะค้นหาหรือว่าทำอย่างไร ก็ไม่พบอะไรเลยแม้แต่น้อย มันจึงเป็นไปไม่ได้ ที่จะออกไปจากสถานที่บัดซบนี่ หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกมาอย่างขมขื่น พร้อมกับอดที่จะขมวดคิ้วไม่ได้ นั่นจึงทำให้ตาแก่หันมองออกไปทางหลินเทียนและกล่าวว่า อย่างนั้นเจ้าหนู เจ้าควรจะยอมแพ้ซะ ไม่ว่าเจ้าจะหาทางอย่างไร มันก็เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายผลลัพธ์ก็เป็นเช่นเดิม เสียเวลาเปล่าๆ สู้เจ้าใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย โดยมีสาวน้อยผู้นี้อยู่เคียงข้าง แล้วก็มีลูกหลานจะดีกว่า อย่าเสียเวลาเปล่าๆเลย หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกมา และอดไม่ได้ที่จะจ้องมองออกไปทันที ก่อนจะมองออกไปทางหวูยี่ที่อยู่ด้านข้าง และจากนั้นจึงได้จ้องมองออกไปทางยาจกเฒ่า พร้อมกับพูดออกมาว่า เจ้าพูดไร้สาระอะไรกัน พวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นกัน ไม่งั้นหรือ ชายชราได้แต่จ้องเขม็งออกไป ก่อนจะมองออกไปทางหวูยี่ที่อยู่ข้างๆหลินเทียน จากนั้นก็หันกลับมาทางหลินเทียน สายตาของเจ้าชัดเจนว่ามองออกมาทางสาวน้อยคนนี้ด้วยความรักอันแรงกล้า แล้วความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นอื่นไปได้ยังไง เมื่อได้ยินสิ่งที่ชายชราพูดออกมาต่อหน้าของหวูยี่ แม้หลินเทียนจะมีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปี แต่เขาก็อดที่จะเขินไม่ได้ในเวลานี้ พร้อมกับกล่าวแก้ตัวออกมาว่า ท่านมองผิดแล้วล่ะ ข้ามองผิดอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ข้ามีชีวิตอยู่มานานหลายปี กะเอ็นเรื่องแค่นี้ ข้าจะมองผิดอย่างนั้นหรือ ขณะที่อีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความลำบากใจของหลินเทียน นั่นจึงทำให้เขาอยากพิสูจน์ และได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน เจ้ากล้าพูดไหมล่ะ ว่าเจ้าไม่ชอบสาวน้อยคนนี้ เจ้ากล้ากล่าวสาบานหรือเปล่า ว่าถ้าไม่เป็นดั่งข้าพูด ขอให้ฟ้าผ่าตาย หลินเทียนเองก็ได้แต่ตัวสั่นสะท้าน และเกือบจะพูดพุ่งออกไป วันนี้ข้า เขาถึงกับหยุดชะงัก พร้อมกับมองไปยังตาแก่เร็วสามนี่ พูดออกมาสิ กล่าวสาบาน ข้าจะฟัง ชายชราต้องการพิสูจน์ว่าคำพูดของตนนั้นเป็นจริง นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่กำกำปั้นเอาไว้แน่น พร้อมกับหันกลับเข้าไปในบ้าน แล้วลากหอกยาวออกมา นั่นจึงทำให้ดวงตาของชายชราพลันเบิกกว้าง ไอ้หนู นี่เจ้าคิดจะทำอะไร หลินเทียนได้กำหอกเอาไว้แน่น พร้อมกับก้าวเดินเข้าหาชายชราทีละก้าว นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายแน่ชัดแล้วว่าหลินเทียนรู้สึกอย่างไรในเวลานี้ และเมื่อคิดย้อนกลับไปถึงคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่น จากนั้นก็รีบออกไปในทันที หลินเทียนได้แต่อับอาย โดยที่ไม่กล้าพูดอะไร ขณะที่กำหอกในมือเอาไว้แน่น และไล่ตามอีกฝ่ายออกไปในทันที นั่นจึงทำให้หวูยี่ที่นั่งอยู่บนโต๊ะไม้หันมองออกไปทางหลินเทียนที่กำลังไล่ตามชายชราออกไปไกล พร้อมกับสายตาที่ดูสงบนิ่ง ก่อนที่นางจะกระพริบตาลงเล็กน้อย ขณะที่ใบหน้าที่ดูสงบนิ่ง ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นงุนงง ตัดฉากในตอนนี้หลินเทียนที่กำลังถือหอกไล่ชายชราออกไป ได้กวัดแกว่งหอกไปมาไอ้แก่เจ้าหยุดวิ่งได้แล้วข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องทรมาน เขาได้แต่กัดฟันและกล่าวสาปแช่งออกไป ไอ้หนู เจ้าหน้าไม่อาย ชายชราได้แต่ตัวสั่น ขณะที่วิ่งออกไปด้วยความเร็วเท่าที่เขาจะทำได้ พวกเรามาเจรจาอย่างสันติกันดีกว่า อย่าใช้ความรุนแรงกันเลย หลินเทียนในตอนนี้ได้แต่เหวี่ยงหอกในมือออกไป ฟาดเข้าใส่ท่อนไม้ผุพัง จนแตกออกเป็นเสี่ยงๆนั่นจึงทำให้ชายชราหันมองออกมาทางหลินเทียน ไอ้หนู ขนาดเจ้าที่ถูกผนึกพลังเอาไว้ จนไม่ต่างไปจากคนธรรมดา แต่เจ้ากลับยังมีพลังเหลือมากขนาดนี้เลยงั้นหรือ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของไม้เก่าๆที่ผุพังนี้ มีความกว้างประมาณ10 ฟุต แต่มันกลับถูกจัดการจนกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยโดยการเหวี่ยงหอกเพียงครั้งเดียวของหลินเทียน ซึ่งนี่ต่อให้เป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ ก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะสามารถจัดการมันได้เพียงครั้งเดียว แต่หลินเทียนที่ถูกผนึกพลัง จนไม่ต่างไปจากมนุษย์ธรรมดา กลับสามารถบดขยี้มันได้ ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่รู้สึกเสียวสันหลัง หลินเทียนได้แต่กัดฟันเอาไว้แน่น พร้อมกับมองออกไปยังชายชราด้วยความโกรธขณะที่ถือหอกในมือ แล้วกวัดแกว่งเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับพื้นดินที่เริ่มพังทลาย และการโจมตีด้วยความโกรธของหลินเทียนนี้ ถึงขั้นทำให้ชายชราตัวสั่น ใจเย็นๆก่อนเจ้าหนูใจเย็นๆไว้ สงบสติลงก่อน หลินเทียนไม่พูดพร่ำทำเพลง ขณะที่ถือหอกพุ่งเข้าใส่ทางชายชราอย่างเอาเป็นเอาตาย ภูเขาทั้งลูกจึงเต็มไปด้วยฝุ่นตลบ และจากการวิ่งไล่กันติดต่อกันถึง3 วัน ก็ทำให้พวกเขาเข้ามาใกล้กับภูเขาลูกเตี้ยๆลูกหนึ่ง ซึ่งดูไม่คุ้นตาเป็นอย่างมาก ซึ่งภูเขาทั้งลูกเป็นสีแดงราวกับหยดเลือด ขณะที่อากาศโดยรอบพลันเย็นลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเมื่อไล่ตามมาถึงจุดนี้ หลินเทียนที่จู่ๆร่างกายก็สั่นสะท้าน ก่อนจะหยุดลงในทันที พร้อมกับดวงตาที่เผยให้เห็นถึงความรู้สึกประหลาดใจ เพราะเมื่อครู่ที่เขาไล่ตามมาถึงสถานที่แห่งนี้ จู่ๆเขาก็สัมผัสได้ว่ากระบี่เทวะในทะเลความรู้ของเขาที่ไม่ตอบสนองมานาน จู่ๆก็เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย แม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง และในตอนนี้แม้เขาจะไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้อีก แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าเมื่อกี้มันจะต้องไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไปเองอย่างแน่นอน ในตอนนี้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงทะเลความรู้ของตัวเอง ซึ่งเห็นได้ว่ากระบี่เทวะที่อยู่ใต้ทะเลความรู้ของเขาเกิดการสั่นไหว ที่นี่มัน เขาได้แต่มองออกไปยังภูเขาสีแดงลูกนี้ พร้อมกับดวงตาที่อดสั่นไหวไม่ได้ ภูเขาลูกนี้ไม่ธรรมดา และในเวลานี้เมื่อเห็นหลินเทียนที่หยุดลงอย่างกระทันหัน อีกฝ่ายก็ได้หยุดลงพร้อมกับเขา จากนั้นอีกฝ่ายก็สังเกตเห็นถึงความประหลาดใจที่ปรากฏขึ้นในแววตาของหลินเทียน และรู้สึกได้ในทันทีว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่ผิดปกติไป เจ้าหนูเป็นอะไรหรือเปล่า อีกฝ่ายได้กล่าวถามหลินเทียน ในเวลานี้หลินเทียนไม่ได้สนใจอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะกวาดตามองออกไปยังภูเขาเตี้ยๆลูกนี้ พร้อมกับกำหอกที่อยู่ในมือแน่นขึ้น ที่นี่มันมีอะไรแปลกๆ